มาเร็วๆ จะพาไปฉีดวัคซีนไหนหันหน้ามาสิ พ่อลูกหันหน้ามา <laughs> ไอ้เสื้ออะไรอ่ะ ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ กำลังจะฉีดแล้ว Pfizer เข็มแรกไงบ้างรู้สึกไงบ้าง ตื่นเต้น nervous เหรอ ใช้ nervous ดู
Nervous, half excited ตื่นด้วยคือ excited.
อุ๊ยใส่เสื้ออะไรมาฉีดอ่ะ ฮะ คนคุมอ่ะ
ใครซื้อให้วะ ใครซื้อให้วะ
ใครซื้อให้ ใครซื้อให้
ใส่กันหมดเลย
จิ้มแล้วจิ้มแล้ว
Three, two, one, go.
อืม
ทำไมมันไอ้นี่
ปุ๊บ เสร็จแล้ว
เข็มใหญ่มากเลยนะ
เป็นไงบ้าง
เบ่งกล้ามมาสิลูก
Do I have to come here for
You can go anywhere as long as it has Pfizer. Just needs to be Pfizer.
Have to be in the same state um state ปะ Does it have to be the same state?
ดีจัง ฉีดที่ไหนก็ได้
แต่มันก็อยู่ตรงมาแต่ว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนนี่
<laughs>
ไม่เราจะเข้าซานฟราน
ยังยังยังกำลังจะฉีด
ไม่ใช่เราอยู่ซานโจเซ่
อ๋ออันนั้นเป็นปลูกฝีครับ
ซานโฮเซ่
ปลูกฝีปลูกฝี
หรือว่าซานโจ How to pronounce this city? ปวดอยู่นะ
เฮ้ยเมื่อกี้ฉันไม่รู้สึกว่าเขาจิ้มไปเยอะขนาดไม่รู้สึกอะไรเลยนะ
อัปเดตอาการนี้ หลังฉีดมาสิบสองชั่วโมง
ก็แค่ปวดตรงที่ฉีดนะปวดตรงหัวไหล่แค่นั้นเอง
เออ เหมือนกันเลย
ข้างซ้าย
ปวดแค่นั้นเนาะรู้สึกหนักๆหัว
ไม่ไม่หนักหัวหนักหัวอะไร
เอ้ยไม่ใช่ หนักๆแขนที่มันฉีดแล้วก็
เบา
ตื่นมากี่โมงนะตีสี่ครึ่ง
ตีสี่ ตื่นมาทำไมครับ
หิว
ก็เลยปลุกสามีมาทำให้กิน
แต่ว่า เออ แล้วเดี๋ยวคิดว่าจะนอนต่อแหละ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะไปไหน
อืม
ไปซื้อรองเท้าให้ลูก
ยังไม่รู้ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนอนก่อน
บาย
บาย
ว่าไงคะคุณ
อืม อัปเดตอาการสิ
กี่ชั่วโมงแล้ววะ
หลังสาม สามสิบหกชั่วโมง
สามชั่วโมงเหรออ๋อวันขึ้น ก็ยังปวดอยู่นะแต่ว่าดีขึ้นเยอะเลย
น้อย น้อยมากแบบ
เมื่อวานยกแขนปวดมากวันนี้ดีขึ้นเยอะเลย
อืม ฉันโคตรขี้บ่นเลยอะ
อืม อืมไม่ไม่มันก็แค่ แหมก็เมื่อวานคุณไปกินปิ้งย่างอ่ะไอ้ที่หนีบอ่ะโหโคตรเมื่อยเลย
อัปเดตอาการตอนนี้ครบห้าสิบสองชั่วโมง
อืมเมื่อวานเนี่ยมือข้างที่จับโทรศัพท์อ่ะถือโทรศัพท์ยกไม่ได้เลยปวดมาก
อืมแต่วันนี้ดีขึ้นเยอะมากคือแบบเหมือนจะหายแล้วเลยคือ
วันนี้เออใช่ ใช่คิดว่าพรุ่งนี้น่าน่าจะหายเนาะ
น่าจะหายเลยแบบแต่วันวันนี้คือแบบไปจับแขนอะไรได้แล้วนะ
อืม อืมใช่ใช่
ยกแขนใช้แขนได้แล้วแต่เมื่อวานนะไม่ค่อยอยากใช้เนาะ ใช่ปะ อืม
ใช่ใช่ใช่
แล้วทำไมหน้าตาต้องง่วงด้วย
อ๋อเปล่าใครง่วงเหรอ อืม บ๊ายบาย